ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NK Auto Hub ศูนย์รวมข้อมูลรถยนต์รุ่นใหม่รีวิวสมรรถนะและเทคโนโลยียานยนต์ล่าสุดจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับสุดยอดซูเปอร์คาร์จากอิตาลีอย่าง Ferrari 488 GTB รุ่นปี 2025 ซึ่งเป็นผลงานชิ้นเอกที่ผสมผสานความเร็ว ความหรูหราและความแม่นยำทางวิศวกรรมได้อย่างลงตัว รถรุ่นนี้ได้ถูกพัฒนาให้เหนือกว่ารุ่นก่อนหน้า ทั้งในด้านการออกแบบแอโรไดนามิกและสมรรถนะโดยรวม เมื่อมองครั้งแรกสิ่งที่สะดุดตาที่สุดคือดีไซน์ภายนอกที่สวยงามโดดเด่น Ferrari 488 GTB ปี 2025 มาพร้อมเส้นสายที่เฉียบคมท่วงท่าที่ดุดันและระบบแอโรไดนามิกที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเทคโนโลยีรถสูตรหนึ่งตัวถังถูกออกแบบให้สามารถจัดการทิศทางลมได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพิ่มแรงกดขณะวิ่งความเร็วสูงและลดแรงต้านลมได้ดีเยี่ยม สีแดงแบบ Ferrari แท้สะท้อนแสงได้งดงามในทุกมุมมอง ทุกเส้นสายและช่องระบายอากาศถูกออกแบบอย่างมีจุดประสงค์ ไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงามแต่เพื่อประสิทธิภาพสูงสุด ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่กระจังหน้าขนาดใหญ่เพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้น และสปลิตเตอร์ด้านหน้าที่ช่วยเพิ่มเสถียรภาพขณะขับด้วยความเร็วสูง ใต้ฝากระโปรงมาพร้อมเครื่องยนต์ V8 Twin Turbo ขนาด 3.9 ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ 710 แรงม้าและแรงบิด 770 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์คลัตช์คู่แบบ 7 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วภายในเสี้ยววินาที อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพียง 2.8 วินาที และความเร็วสูงสุดมากกว่า 340 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เสียงจากท่อไอเสียได้รับการปรับจูนให้ดังก้องเร้าใจ สะท้อนเอกลักษณ์ของ Ferrari ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ภายในห้องโดยสาร Ferrari ได้ยกระดับความหรูหราและเทคโนโลยีอย่างเต็มรูปแบบ ตกแต่งด้วยหนังแท้อิตาเลียนคุณภาพสูง เสริมด้วยคาร์บอนไฟเบอร์และดีไซน์ห้องโดยสารที่เน้นผู้ขับขี่เป็นหลัก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันรวมระบบควบคุมหลักไว้ครบ รวมถึงปุ่มปรับโหมดการขับขี่มาเนติโนที่ให้เลือกได้ตั้งแต่โหมดขับขี่ทั่วไปจนถึงโหมดสนามแข่ง หน้าจอดิจิทัลให้ข้อมูลแบบเรียลไทม์อย่างชัดเจน ระบบอินโฟเทนเมนต์รุ่นใหม่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบนำทางและฟังก์ชันความบันเทิงครบครัน เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ มอบความสบายแม้ในขณะขับขี่ระยะทางไกล ด้านความปลอดภัยและการควบคุม Ferrari ใส่ใจทุกรายละเอียดด้วยระบบควบคุมการยึดเกาะถนนขั้นสูง ระบบช่วยทรงตัวอัตโนมัติและช่วงล่างแบบปรับอัตโนมัติตามสภาพถนน ไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือบนสนามแข่ง Ferrari 488 GTB ปี 2025 จะมอบประสบการณ์การขับขี่ที่สมดุลและเร้าใจ การตอบสนองของพวงมาลัยและการเกาะถนนอยู่ในระดับที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นหนึ่งเดียวกับรถ ทุกองค์ประกอบของ Ferrari 488 GTB ปี 2025 แสดงถึงความสมบูรณ์แบบทั้งด้านงานฝีมือสมรรถนะและอารมณ์ในการขับขี่นี่ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่คือศิลปะแห่งความเร็วที่หลอมรวมเทคโนโลยีและความงามไว้ในคันเดียว หากคุณคือคนรักรถความเร็วและเทคโนโลยีอย่าลืมกดถูกใจแชร์วิดีโอนี้และกดติดตามช่อง NK Auto Hub เพื่อไม่พลาดรี